Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็ยังมากับหนังสือเล่มเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมรีวิวไปก็คือ คนชนะทำแล้วแก้คนแพ้มัวแต่คิดไม่ได้ทำนะครับ เป็นคนเขียนคือคุณคานางาวะอากิโนริ และคนแปลคือคุณธินภาสหา พาหนิตนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ผมรีวิวไป สอง ตอนแล้วนะครับสองบท สอง บทใหญ่นะครับ วันนี้จะมารีวิวส่วนที่เหลือนะอ่ะมาถึงบทที่ สาม นะครับ เป็นเรื่องของเทคนิคการลงมือทำสร้าง connection นะ ในบทที่ สาม ก็มีบทย่อยๆนะ บทย่อยที่หนึ่งนะเขาใช้มีชื่อว่าถ้าใช้ connection ไม่เป็นก็ไม่มีความหมายนะ คือในบทนี้เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าการที่เราแลกนามบัตรเนี่ยนามบัตรมันเป็นแค่เศษกระดาษนะ แล้วใครโอ้โหมีเก็บนามบัตรไว้ ห้าร้อย ใบเป็นพันใบเนี่ย ไม่ work เขาบอกเน้นคุณภาพดีกว่าปริมาณนะครับพูดง่ายๆว่าเรารู้จักคนไม่เยอะแต่ว่ารู้จักแบบประเภทที่ว่าเป็น connection กันได้เลยอะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยจะดีกว่า การรู้จักคนแบบ ห้าร้อย คนแต่จริงๆแล้วแทบจะจำชื่อจำหน้ากันไม่ได้เนาะแคบและลึกซึ้งเนี่ยสำคัญกว่า กว้างและผิวเผินนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องแรกนะเพราะนั้น บางคนเนี่ยพยายามพยายามที่จะแบบว่าหาคนรู้จักใหม่ๆเป็นร้อยเป็นพันนะครับแต่เขาบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรท่านได้มากนักนะครับอ่ะ มาถึงบทย่อยที่สองนะครับจงทำให้คนรอบข้างประสบความสำเร็จนะ คือเมื่อกี้ต่อจากบทย่อยที่หนึ่ง connection มันไม่ใช่มาถึงปุ๊บแล้วฉันขอเฮ้ยคุณช่วยผมหน่อยคุณช่วยผมหน่อยอย่างนี้ไม่เรียก connection ละอย่างนี้คือคุณถ้าหนังสือที่ผมกำลังอ่านนะเขาเรียกว่า taker ตอนนี้กำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อ Give and Take ของ Professor Adam Grant นะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงได้มารีวิวอ่ะอ่านจบแล้วคงได้มารีวิวนะแต่อย่างนั้นไม่มีใครอยากคบถูกป่ะสมมุติว่าเราแลกนามบัตรเสร็จปุ๊บเนี่ยวันต่อมาเขาเขียนอีเมลมาหรือโทรศัพท์มาหาเราให้เราช่วยเลยเราจะช่วยไหมล่ะคือเรา เราแทบจะไม่รู้จักกันเลยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกเลยแม้กระทั่งบอกการไปงานสัมมนาแลกเปลี่ยนเนี่ยคือเสียเวลาเปล่า คือถ้าเกิดไปแล้วเพื่อที่จะเอานามบัตรมาแล้วก็จะมาขอให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยเนี่ยเสียเวลาเปล่า ข้อนี้เลยครับเหมือนหนังสือที่ชื่อว่า Give and Take นะฮะคือจงเป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ ตามบทนะเขาบอกทำให้คนรอบข้างประสบความสำเร็จเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งดีๆมันวิ่งกลับมาหาเราเองนะครับแล้วไม่จำเป็นว่าฉันช่วยเธอหนึ่งครั้งเธอต้องช่วยฉันหนึ่งครั้งไม่ได้ไม่ใช่เป็นถ้าในหนังสือ Give and Take ก็เรียก matcher นะ matcher คือต้องเท่าเทียมกันไม่ใช่นะ เราเราอยากให้คนรอบข้างประสบความสำเร็จนะเขาบอกกฎแห่งการตอบแทนใช้ได้ผลเสมอ เดี๋ยวเดี๋ยวคนเขาเห็นโอ้โหคนนี้เนี่ยช่วยเราเยอะแยะเนี่ยมีอะไรเขาก็อยากช่วยเรานะ บทย่อยที่สามครับใช้โซเชียลมีเดียสร้าง connection เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเราอยู่ในยุคที่เราจะลุกขึ้นมาทำสื่อของตัวเองทำได้ง่ายมาก อย่างอย่างที่ผมทำอยู่อยู่ปัจจุบันนี้นะพอดแคสต์เนี่ย ถ้าย้อนเวลากลับไปตอนผมเด็กๆไม่ต้องเด็กๆหรอกสักผมว่าไม่เกิน ยี่สิบ ปีอะนะ คือถ้าผมจะพูดให้คนฟังเป็นหมื่นๆคนในทุกๆวันแบบนี้มีโอกาสอย่างเดียวคือผมต้องไปเช่าช่องรายการวิทยุ ซึ่งมันคงแพงมหาศาลนะผมก็ไม่รู้ราคาหรอกแต่ว่ารู้ว่ามันไม่ใช่ง่ายๆ ไม่ใช่ใครก็ตามที่จะมาลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเฮ้ยผมอยากทำรายการ แล้วพอจะเช่าช่องนั้นผมก็ต้องมีสปอนเซอร์ใช่ไหมสปอนเซอร์ก็ต้องวิ่งเข้ามา support เพราะถ้าไม่มีสปอนเซอร์ยกเว้นว่าโอ้โหรวยมากๆนะใช้เงินตัวเองจะจัดรายการของตัวเองก็ก็คงพอได้มั้ง แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทำกันหรอกนะ มันก็เผาเงินไปเปล่าๆเนี่ย มันเลยทำให้คนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึง ลองนึกภาพครับพอดแคสต์อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ แล้วผมก็ได้ทำทุกวัน แล้วก็มีคนฟังเป็นหลัก at least เป็นหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันทำได้ครับโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย Facebook มีคนเดี๋ยวนี้มีบล็อกมีเพจ คนตามเป็นหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านก็มีนะ ซึ่งแต่ก่อนไม่มีทางนะคุณจะเขียนอะไรให้คนคนอ่านได้เยอะขนาดนี้ คุณต้องไปอยู่ในสื่อที่แบบว่า ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์สมัยผมเด็กๆก็ไทยรัฐเดลินิวอะไรเงี้ย คือคนถึงจะอ่านได้เยอะขนาดนั้นนะ คุณอย่าคาดหวังว่าคุณจะไปออกหนังสือพิมพ์เอง ซึ่งถึงถึงแม้คุณจะมีสตังค์นะออกมาเองก็ใช่ว่าคนจะอ่านได้เยอะแยะ แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงฮะบล็อกเกอร์คนทำเป็นอินฟลูเอนเซอร์เอ่ออินสตาแกรมเยอะไปหมด เขาก็แนะนำบอกว่าลองใช้แนวคิดการตลาดบอกต่อ แน่นอนเริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ครับ ผู้ให้คือเขียนนี่ไม่ใช่ว่ากูเปิดบล็อกครั้งแรกเก็บตังค์เลย ถ้าใครอยากจะอ่านงานเขียนผมเก็บตังค์คือเขียนฟรีคนยังไม่อ่านเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดแบบนั้นนะคิดอย่างแรกก็คือเราให้คุณค่าดีๆกับเขานะครับส่งต่อ แล้วเสร็จแล้วเราจะสร้างแบรนด์ให้กับตัวเราเองนะลองนึกภาพเอาผมขอยกตัวอย่างเพจที่ผมติดตามกันแล้วกันนะวิเคราะห์บอลจริงจังเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเก็บตังค์ตั้งแต่แรกที่เขาทำนะผมคิดว่าเราไม่เราคงไม่อ่านกันนะเพราะว่าบทวิเคราะห์บอลมันมีตั้งเยอะแยะ หรือลงทุนแมนบอกเก็บตังค์เราคงไม่อ่านแต่วันนี้เขาก็ยังไม่ได้เก็บตังค์นะสิ่งที่เขาทำเขาเขาเขาทุ่มเทนะแต่มีคนตามเป็นแสนเป็นล้านแล้ว คราวนี้จะทำอะไรง่ายๆละเช่นสปอนเซอร์ก็อาจจะเข้าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับอะไรแบบนี้นะครับก็คืออันนี้ก็คือข้อแนะนำในบทที่สามนะใช้โซเชียลมีเดียสร้าง connection แต่ว่าเขาบอกให้ให้เราทำตัวเป็นคนเป็นคนที่คนอื่นอยากบอกต่อนะครับ แล้วจริงๆคุณบอกโอ้ยต้องเป็นหลายหมื่นหลายแสนป่ะเขาบอกว่าไม่ฮะคุณแค่มีแฟนคลับสัก หนึ่งพัน คนเนี่ยทำงานอะไรก็ราบรื่นละ บทย่อยที่ สี่ ครับ สร้าง connection และก็สร้างตัวเองนะครับ เขาบอกให้เราทำตัวเองให้เป็นคนที่คนอื่นต้องการตัว คือ คือเรามีความรู้เราส่งต่อความรู้นะ connection มันเกิดขึ้นจากการที่ เรามีคุณค่าอะไรบางอย่าง แล้วเวลาเราสร้าง connection เนี่ยเราอย่าไปคาดหวังว่าฉันจะต้องสร้าง connection ในคน หกสิบห้า ล้านคนทั่วทั่วประเทศไม่ใช่นะ เราเลือกคนกันว่า สมมติผมทำเรื่อง โอ เค อาร์ แน่นอน connect connection ที่ผมจะได้เนี่ยมันคือผู้บริหารที่เขาสนใจองค์กรสสนใจ โอ เค อาร์ ในการพัฒนาองค์กร อันนี้อันนี้แน่นอน แต่ผมจะไม่พยายามว่าเพราะงั้นผมรู้ทุกเรื่องผมเอาทุกอย่างผมทำทุกแบบ แล้วก็ connection หมดเลี้ยงลูกก็ได้ทำอาหารก็ได้ถ่ายรูปก็เป็นเปิดเพจห้าร้อยเพจอะไรเงี้ยผมว่าอันนั้นไม่ work นะไม่ work นั้นเราต้อง เราต้องมี core หรือจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวความรู้หลักอันนึงอะ ที่เราจะส่งต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วเขาบอกว่าฝึกฝนตัวเองอะให้จนคนอื่นอยากแนะนำเราอะนะครับเมื่อวานก็ก็มีเรื่องราวจริงๆมันก็มีมาทุกวันนะแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวดีๆนะที่แบบว่า คนสองคนนะเขากำลังพูดถึงเรื่อง โอ เค อาร์ แต่เขากำลังพูดถึงผมทั้งสองคน แต่รู้จักผมกันคนละมุม อีกคนรู้จักเหมือนเหมือนอีกมุมนึงอีกคนรู้จักมุมนึงแล้วคุยกันตั้งนานนะเขามาเล่าให้ผมฟังนะผมว่าสุดท้ายก็คนเดียวกันก็คือผมอะไรเงี้ยก็ต้องขอขอบพระคุณนะ อ่ะ ถัดไปนะครับเป็นบทย่อยอที่ห้านะครับการทำงานไม่ต้องการ connection ที่เรียกว่าเพื่อนนะครับ คืองี้ คือเขาบอกว่าคนทำงานเก่งเนี่ยจะคิดว่าการเล่นกับการทำงานมันคือเรื่องเดียวกัน พูดง่ายๆแปลอีกชั้นหนึ่งก็คือการทำงานเนี่ยมันคือ ความสุขอะนะครับ เอ่อ connection เรื่องงาน connection เรื่องเล่น มันก็จะเป็นสิ่งเดียวกันอีก เพราะเพราะงานมันคือเรื่องเล่นไง คือการทำงานมีความสุขนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผูกมิตรกับเพื่อนที่ทำงานไว้ครับ ผูกมิตรกับเพื่อนที่ทำงานไว้ แล้วสุดท้ายนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอ ในโรงเรียนเพื่อนทำงานเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จะช่วยเหลือกันนะครับทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่ว่าที่เขาบอกว่าการทำงานไม่ต้องการ connection ที่เรียกว่าเพื่อนนั่นคือโอ้ฉันจะต้องไปหาคนใหญ่คนโตรู้จักอะไรไม่ไม่ได้ไม่ได้แนวนั้นนะครับนะทำงานให้สนุกกันละกันนะครับเขาบอกว่ามีประโยคนึงที่ผมชอบนะเขาบอกว่าถ้าคุณสนุกกับการทำงานและการเล่นช่วงเวลาที่ตื่นอยู่จะกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขทั้งหมดนะจริงครับ บทย่อยที่หกครับไปหาคนที่อยากเจอทันที คือเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเราอยากเจอคนนั้นอยากเจอคนนี้อยากสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ทำสักทีครับอย่าลังเลที่จะนัดคนที่อยากเจอครับ แต่เวลาจะนัดคนที่อยากเจอเนี่ยไม่ใช่ว่าเอองั้นผมอยากเจอดารานักร้องคนนี้ฉันจะต้องได้เจอ คือคนเขาอยาก เราอะอยากเจอเขาแน่นอนแต่เขาอยากเจอเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกก็คือสำรวจ อีกฝ่ายก่อนว่าเขาชอบอะไรนะครับคือถ้าเราไม่รู้เนี่ยนะ เขาก็ไม่รู้จะเจอเราทำไมอ่ะเอาตรงๆนะเพราะเขาไม่ได้รู้จักเรานะ เขาก็เลยบอกว่าสร้าง connection เนี่ยมันมี ห้า ขั้นตอนนะหนึ่งทำให้รู้จัก สอง ทำให้เข้าใจสามทำให้สนใจ สี่ ทำให้อยากเจอและ ห้า ทำให้เป็นคนมีคุณค่านะก็ลองไปหาอ่านในหนังสือดูนะครับ บทย่อยถัดไปบทย่อยที่เจ็ดนะครับเพ้อฝันเรื่องอนาคตของตัวเองนะครับ คือเขาบอกมนุษย์เนี่ยเวลาเราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยเราเรียนรู้ได้จากการกระทำนะครับ เขาให้ลองใช้วิธีคิดของคนเพ้อฝันนะครับ วิธีคิดของคนเพ้อฝันคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้านะครับอย่างนี้เราจะเริ่มเริ่มเริ่ม คิดเช่นถ้าเราเจอประธานาธิประธานาธิบดีจะเกิดอะไรขึ้นถ้าได้ไปอวกาศจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆเด็กๆอ่ะเราชอบทำอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยลองลองเริ่มต้นแบบนั้นแล้วก็อย่าไปพอใจกับ Input จนไม่ต้องลงมือทำนะครับอ่านหนังสือเป็น Input นะเมื่อวานเราก็คุยกันเรื่องนี้เนาะ อ่านได้ครับแต่ต้องสร้าง Output ด้วยด้วยการเขียน เรียนออนไลน์มาเรียนคอร์สต่างๆมาเป็น Input สร้าง Output โดยการไปเอาสิ่งที่เราเรียนไปสอนคนอื่นต่อ แม้กระทั่งดูหนังนะดูหนังเนี่ยเป็น Input แต่เขาสอนให้เราสร้าง Output ให้เอาหนังเนี่ยไปเล่าในคอร์สอบรมไปเล่าให้เพื่อนฟังเขียนรีวิวหนัง ทานอาหารด้วยเอาขณะทานอาหารเนี่ยนะ กินข้าวกินอาหารแล้วเป็น Input ไปเขียนบล็อกดิแนะนำร้านอาหาร หรือออกไปเจอ คนใหม่ๆเป็น Input เจอคนนั้นคนนี้ Output อาจจะเกิด Connection สร้างธุรกิจใหม่ๆนะครับเพราะนั้น concept นี้ผมว่าเป็น concept ที่น่าสนใจนะมี Input แล้วต้องมี Output อ่ะบทย่อยที่แปดครับเขาบอกคนเก่งจะลงมือทำทันทีนะ คือ ความยากที่สุดนะอันนี้ส่วนตัวผมก็เชื่อนะว่ายากสุดคือตอนเริ่มครับ เคล็ดลับความสำเร็จมีง่ายๆคือลงมือทำนะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ยอมเริ่มเขาบอกลองเริ่มสักนิดนึงครับแล้วเดี๋ยวจะทำต่อไปไม่หยุดอย่างวันนี้ช่วงช่วงหยุดสงกรานต์เนี้ยเล่าให้ฟังนิดนึงครับผมมีงานวิจัยที่ผมค้างอยู่แล้วไม่ได้เริ่มไม่ได้เริ่มไม่ได้เริ่มสักทีถ้าใครฟัง โอ เค อาร์ Weekly ผมเนี่ยจะจำได้เลยว่าไอ้บทความนั้นไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียนเป็นเป็นน่าจะครึ่งปีหรือปีนึงด้วยซ้ำนะคือเอาเป็นว่านานมากแล้วกัน พอตั้งใจเลยว่าสงกรานต์นี้ทำแล้วพอมันเริ่มทำนะตอนนี้สตาร์ทติดละตอนนี้ก้าวหน้าไปเยอะเลยบทความสองบทความนั่งเขียนได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ อีกเรื่องนึงคือ อาจารย์ผมลงมือทำแล้วมันล้มเหลวเขาบอกว่าคนทั่วไปล้มเหลวแล้วเลิกครับ คนเก่งจะคิดว่าล้มเหลวแล้วต่อไปจะสำเร็จแปลว่าอย่าย่อท้อครับล้มเหลวเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ บทย่อยที่เก้าขยับแขนขยับขาอย่ามัวแต่กลุ้มใจ อันนี้ใช่เลยคือเวลามีงานค้างๆเนี่ยมันนั่งกลุ้มโอ้เซ็งเบื่อจังเลยแต่ยิ่งกลัวต้องยิ่งลงมือทำครับ แล้วเมื่อรู้สึกอยากทำแม้เพียงเล็กน้อยให้ลงทำเลยลงมือทำเลยเฮ้ยวันนี้อยากเขียนบทความเขียนเลย เพราะไอ้ความรู้สึกอยากทำบางทีมันจะหายไปฮะ เริ่มเขียนห้านาทีสิบนาทีสามนาทีหนึ่งนาทีเขียนไปเถอะครับ กฎง่ายๆคือกุ้มใจลงมือทำกุ้มใจลงมือทำงานไม่เยอะงานเสร็จยากจังเลยลงมือทำลงมือทำลงมือทำแล้วเดี๋ยวมันจะไปได้เองนะ บทย่อยที่สิบครับ คนชอบแก้ตัวไม่มีทางประสบความสำเร็จ นะคือถ้าเราเอาแต่ว่าแล้วฉันทำไม่ได้เพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้นะคือมันจะไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะครับไม่มีเวลาอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะเวลาเราเท่ากันนะเราบริหารเวลาโดยการจัดสรรและตัดทิ้งอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องอะไรที่เรารู้ก็รู้นะตัวเองอะว่าไม่ควรทำก็ตัดทิ้ง แต่ที่เราเคยล้มเหลวในอดีตก็ไม่เป็นไรครับอดีตไม่ได้กำหนดอนาคตเราอาจจะเคยทำแล้วล้มเหลวก็หาวิธีทำใหม่ เขาบอกถ้ามันไม่กล้าจริงๆลองชวนเพื่อนมาทำด้วยครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จริงๆลองดูอ่ะนี่คือบทที่สามนะ หนังสือเล่มนี้มีห้าบทใหญ่นะบทที่สี่คือเทคนิคการลงมือทำสร้างเงินเลยอันนี้เป็นเรื่องเงินล้วนๆเลย ชอบคอนเซปต์หลายอย่างนะครับอ่ะบทย่อยที่หนึ่งเงินได้มาจากการใช้ อ้าวได้มาได้ไงอาจารย์อย่างนี้แปลว่าสอนให้ผมฟุ่มเฟือยหรือเปล่าเปล่าครับใช้ลงทุน เงินมันคือเครื่องมือนะครับ เขาเขาบอกว่าความใฝ่ฝันคือการใช้เงินให้หมดก่อนตายแบบนั้นเลยนะแต่ตัดอ่านดีๆนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปผลาญเงินเล่นเละเทะอย่างนั้นท่านหมดวันนี้ครับนะ สิ่งที่เขาสอนก็คือการเอาเงินไปลงทุนนะไปสร้าง เงินต่อเงินน่ะไปไปไปลงทุนในสิ่งที่มันไม่ได้เสี่ยงหรือไม่ได้โลภมากอะไรมากมายนะ บทย่อยที่สองเขาบอกเงินมีความรู้สึกให้คิดว่าเงินเป็นคนครับ คนขี้เหนียวเนี่ยก็บอกว่าไม่ยอมใช้เงินไม่ใช้เงินมันก็ไม่มีอะไรงอกงาม แต่นักลงทุนเนี่ยชอบใช้เงินแต่ใช้เงินไม่ได้ใช้สเปะสปะอย่างที่ผมเรียนนะครับ เขาบอกถ้าคุณไม่ใช้เงิน คุณก็ไม่ได้ผลตอบแทนนะ เพราะนั้นผูกมิตรกับเงินไว้นะครับแล้วใช้ในในในทางที่ถูกที่ควรอันนี้จะจะช่วยเก็บเงินเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ช่วยอะไรได้มากนะแต่ไม่ได้หมายความว่าผลาญเนี่ยอย่างที่ผมผมเล่าให้ฟังเอาเงินไปลงทุนและศึกษาด้วย บทย่อยที่สามครับยิ่งตั้งเป้าหมายไว้สูงก็ยิ่งได้ผลลัพธ์ง่าย เขาบอกว่าถ้าคนตั้งเป้าหมายไว้สูงจะได้รับผลลัพธ์ก้อนโตเลยนะครับ อ้าวแล้วอาจารย์แนะนำได้ไหมว่าลงทุนหุ้นลงทุน อสังหาลงทุนอะไรดี อันนี้เป็นคำพูดคลาสสิกเลยครับแต่แล้วผมก็เชื่อด้วยนะครับคือถ้าอยากได้รับผลลัพธ์ควรลงทุนกับตัวเองมากกว่าลงทุนกับคนอื่นนะ คือศึกษาให้เยอะลงทุนกับตัวเองนะครับถ้าคุณไม่กล้าเสี่ยงคุณจะไม่ได้อะไรเลย แต่การที่จะเสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ยคือความรู้เรามีหรือเปล่า เล่นหุ้นเสี่ยงไหมผมจะตอบได้ว่าแล้วแต่แล้วแต่ท่านนะ คือถ้าเกิดท่านเล่นแบบการพนันน่ะซื้อมั่วซั่วเสี่ยงมากๆอย่าเล่นเลย แต่ถ้าท่านเล่นแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์ ท่านเล่นแบบดอกเตอร์นิเวศ หรือหรือจะเป็นเทรดเดอร์ท่านใดก็ตามที่ท่านมีความรู้มากเพียงพอเนี่ยผมว่าเสี่ยงน้อยนะ อ่ะ บทย่อยที่สี่ใช้เงินกับคนชั้นหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้การลงทุนกลายเป็นศูนย์ครับ คนชั้นหนึ่งคือคนที่เรายกย่องเขาว่าเป็นฮีโร่หรือว่าเราเราคิดว่าเขาประสบความสำเร็จ เราเรียนรู้กับคนนั้นได้เลยครับ แล้วการเรียนรู้กับคนคนนั้นเนี่ยคือการลงทุน ผมต่อให้เรียนรู้ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยผมไม่ได้รู้จักวอร์เรนบัฟเฟตผมไม่รู้จักบิลเกตผมไม่รู้จักมาร์คซักเกอร์เบิร์กอีลอนมัส คือเราไม่ได้รู้จักแต่เราเรียนรู้จากเขาได้ครับ เราอ่าน หนังสือที่เขียนถึงเขาเราดูคลิปเราอะไรเยอะแยะ หรือในประเทศไทยหลายๆคนเนี่ยจริงๆเราสามารถเข้าถึงตัวเขาได้ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นพยายามเรียนรู้กับเขาให้มากที่สุดเนาะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่มจากอาชีพหลักด้วย อันนี้ก็ตรงกับไอ้ Weekend Entrepreneur ผมอะเผื่อมันจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ มาถึงบทสุดท้ายเอ่อโทษทีไม่ใช่บทสุดท้ายขออภัยฮะบทย่อยที่ห้านะครับ ใช้เงินกับตลาดที่มีคนซื้อมากกว่าคนขาย ตลาดนี้มีชื่อภาษาอังกฤษเพราะๆว่า Blue Ocean คือมีแต่คนอยากซื้อไม่มีคนขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็น opportunity เห็นโอกาสนี้นะครับลงทุนกับตลาดนี้ไว้เลย ตลาดที่แบบโอ้โหมีแต่คนขายไม่มีคนซื้ออย่าไปลงทุนนะครับ อีกเรื่องนึงเขาบอกพยายามเลือกลงทุนในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจะกลายเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวท่านเคยเห็นไหมครับว่าบางคนเนี่ยอินกับบางเรื่องมากๆแล้วเขาก็ลงทุนแล้วก็จะประสบความสำเร็จเรื่องนั้น ในหลายๆทางเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ต้องคนนี้เท่านั้นน่ะอารมณ์แบบนั้นนะครับ บทย่อยที่หก ตั้งเป้าหมายแบ่งรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนนะครับ คือบางคนบอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ก็ตัดเลย คุณมีเงินเท่าไหร่เข้ามาเข้าสมมุติเข้ามาเดือนละหมื่นก็เอาเป็นเดือนละพันนะครับตัดไปเลยนะจะไปลงทุนในกองทุนลงทุนอะไรก็ได้ที่ที่คุณคิดว่าคุณมีความรู้เพียงพอไม่มีความรู้ก็กองทุนก็น่าจะช่วยคุณได้เงี้ย นะ พยายามสู้ครับคือคือถ้าเราบอกไม่มีมันก็จะไม่มีไปตลอดนะครับ แล้วเขาแนะนำมาลงทุนให้สมองมันตื่นตัวนะครับแล้วผมผมบอกได้เลยนะเวลาผมลงทุนในบริษัทไหนเนี่ย ส่วนตัวผมนะผมจะรู้สึกแบบอยากศึกษาหาข้อมูลบริษัทนั้นขึ้นมาทันทีตอนเช้าอยากเปิดคอมดูราคาหุ้นอยากที่จะ ศึกษาหาข้อมูลนะ เขาบอกว่าแม้ไม่มีเงินก็แสร้งทำเป็นมีลองลองดูครับตัดมาครับนะเอาเงินตรงนั้นลงทุนให้มีมากลงทุนมากมีมีน้อยลงทุนน้อยนะครับ อันที่เจ็ดอันนี้อาจจะถูกใจหลายคนครับลองสัมผัสประสบการณ์หรู เขาบอกว่าแม้กระทั่งการซื้อกระเป๋าหรูก็ถือว่าเป็นการลงทุนได้นะถ้าการซื้อกระเป๋านั้นมันไม่ได้ซื้อมากมายจนเกินไปไม่ได้ซื้อเพื่ออวดชาวบ้านนะครับแต่ซื้อเพื่อทำให้สมมุติว่าเราเป็นเป็นที่ปรึกษาเราเป็นนักธุรกิจแล้วเราถือกระเป๋าที่มันดูมีมีระดับระดับหนึ่งนะที่เราพอ afford ได้ มันก็ทำให้ตัวเราดูดีแล้วก็อาจจะนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ อันเนี้ยก็ช่วยได้นะครับที่อยู่ถ้าเราไปอยู่ในที่ที่แบบว่าอาจจะมีราคาแพงหน่อยแต่ว่ามันช่วย save ระยะเวลาในการเดินทางแล้วก็เป็นที่ที่อยู่ดีๆที่เธอถ้าใครใครมาก็ไม่อายใครถ้ามันพอจะทำได้มันก็อาจจะทำให้เราประสบความสำเร็จทางธุรกิจได้ด้วยนะครับ เขาบอกลองดูครับใช้เงินสัมผัสประสบการณ์ที่เหนือกว่านะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมันมันจะทำให้ตัวเรายกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่การผลาญเงินแบบมั่วซั่วซื้อกระเป๋ามาห้าสิบใบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับลองดูนะว่าคุณคุณใช้แล้วมันทำให้ตัวเองดูดีทำให้มีความน่าเชื่อถือทำให้ธุรกิจแบบประสบความสำเร็จคืออย่างผมยกตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็แล้วกันหนังสือไม่ได้เขียนร้านอาหารเนี่ย บางทีขี้เหนียวไปหมดเลยเก้าอี้ก็ห่วยอะไรก็ห่วยโต๊ะห่วยมันกลายเป็นบรรยากาศร้านแบบโอ้โหดูสกปรกดูแบบไม่น่าเข้าแล้วคนก็ไม่เข้าเลย เราอาจจะต้องลงทุนเยอะหน่อยครับให้บรรยากาศดีตกแต่งให้มันดีนิดนึงคนก็อยากเข้าคนเข้าเนี่ยไอ้ค่าตกแต่งเนี่ยคืนทุนไม่รู้จักกี่เท่านะ อีกอันครับใช้เงินกับเวลาประสบการณ์และสุขภาพ คือบางคนเอาแต่เงิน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 สุดท้ายนะ อาจารย์ผมคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าสุดท้ายเอาเงินไปคืนที่โหมทำงานหนักมาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยเอาเงินไปคืนโรงพยาบาลหมดนะ ใช้เงินซื้อเวลาครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าไปซื้อประสบการณ์เนี่ยนะเช่นเราเราได้ประสบการณ์อะไรบางอย่างได้ไป conference ได้ไปเที่ยวได้มีประสบการณ์ น่าประทับใจเขาบอกราคาประสบการณ์ไม่เคยตกผมชอบคำนี้ คือซื้อสินค้านะซื้อรถนะราคาตกตั้งแต่วันที่ซื้อ เอาไปขายวันนั้นเลยนะซื้อตอนเช้าขายตอนเย็นเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะ แต่ประสบการณ์เนี่ยคุณคุณสมมุติว่าคุณได้ไปเที่ยวกับครอบครัวในที่ที่คุณมีความสุขเนี่ยประสบการณ์นั้นไม่เคยราคาไม่เคยตกนะ อีกอันนึงครับลงทุนกับการออกกำลังกายการกินและการนอนสามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆผมเน้นเลยสุดๆส่วนตัวผมพยายามจะทำอย่างน้อยๆนะสามอันนี้นะการนอนผมว่าผมทำได้ดีระดับหนึ่งออกกำลังกายก็พยายามจะทุกวันนะกินก็อาจจะดีน้อยที่สุดแต่ว่าก็พยายามนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะ อ่ะมาถึง part สุดท้ายแล้วบทที่ห้านะครับ เทคนิคการลงมือทำพัฒนารูปลักษณ์ภายนอกอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับรูปลักษณ์ภายนอกเราเลยเขาบอกบทย่อยที่หนึ่งเลยรูปลักษณ์ภายนอกมีอิทธิพลเยอะมาก เพราะอะไรครับ ความประทับใจแรกเนี่ยอยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกครับ คือถ้าเกิดคุณจะดีลกับคนคนหนึ่งนะสมมตินะจะทำธุรกิจนะมาถึงแบบไอ้นี่เสื้อขาดแบบโอ้โหแบบดูแบบ คือแน่นอนคนเราไม่สามารถจัดได้จากการมองเสื้อผ้าที่เขาใส่แต่ความประทับใจเราเริ่มรู้สึกว่ามันจะไปรอดหรือเปล่าเนี่ยคือแม้กระทั่งดูเสื้อที่มันใส่ดีดูโอ้โหยับยุยี่เละเทะเลยอะแล้วเราจะมาทำธุรกิจด้วยกันแล้วมันจะไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ย เขาบอกเลยยิ่งเราดูดีงานก็ยิ่งดี เพราะนั้นเนี่ยสร้าง Output ง่ายๆกับรูปลักษณ์ภายนอกคือสิ่งที่เห็นผลได้ทันทีนะครับ คนก็จะต้องมีข้อสงสัยทันทีครับว่าเฮ้ยแล้วรูปลักษณ์ภายนอกมันจะทำยังไง อย่างนี้ครับ ตรงข้ามกับสิ่งที่เรารู้สึกเลยคือยิ่งเป็นของแพงยิ่งต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เขาบอกว่าใช้ของคุณภาพดี คนอาจารย์ไม่มีตังค์โอ้โหอาจารย์พูดได้เดี๋ยวอาจารย์มีตังค์อาจารย์ก็ใช้ของคุณภาพดีได้ คืองี้ผมเล่าให้ฟังเลย คุณน่ะลองดูดีๆ นับเสื้อที่อยู่ในตู้คุณดีๆครับ คุณอาจจะมีเสื้ออยู่ สามสิบ ตัว สมมุติเสื้อแบบถูกๆ ตัวละ ห้าร้อย สามสิบ ตัวคุณคูณเข้าไปนะ คุณมีเสื้อทั้งหมด หมื่นห้าพัน บาท คุณใส่ไม่ครบด้วยนะ สู้เอา หมื่นห้าพัน เนี่ย ซื้อเสื้อ ห้า ตัว ตัวละ สามพัน แล้วใส่มัน ห้า ตัววนเนี่ย ไม่ได้ครับ แปลว่าคุณลดปริมาณลงครับ แล้วเน้นคุณภาพ ใช้ของคุณภาพดีไม่ได้แปลว่าเกินเอื้อม ผมไม่ได้บอกให้ซื้อเสื้อตัวละแสนอะไรเงี้ย ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าให้มันคุณคุณภาพดี ดีกว่าซื้อของไม่ดี ห้า ตัว ซึ่งเรามีแนวโน้มจะทำแบบนั้นนะ อีกอันนึงที่ข้อแนะนำก็คือหาร้านประจำไว้ใช้บริการ คือตัดผมก็ตัดเป็นร้านประจำนะครับ อะไรเป็นร้านประจำ เพราะว่ามันจะช่วยเซฟเวลา มันจะช่วยทำให้เรามีรูปลักษณ์ที่ดีเขาจะเข้าใจเราอะนะ แล้วของดีไม่ได้แปลว่าแพงเสมอ เขาบอกว่าดูที่รสนิยมอะลองลองดูนะครับ มันไม่ได้แปลว่าโอ้ของดีจะต้องเป็นตัวละแสนตัวละล้านเท่านั้น ไม่จริงนะครับนะเขาบอกว่าของถูกมีรสนิยมก็ก็ก็ช่วยนะครับ ไม่ได้เป็นราคา เขาบอกบางคนเนี่ยใส่เสื้อแพงๆแต่ยับอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ แม้กระทั่งบทย่อยที่สามนี่เจาะไปเลย สั่งตัดทั้งสูทและเสื้อเชิ้ตเขาบอกว่าไซส์ที่ดีมีผลต่อการแต่งตัวนะ เวลาดูคนให้ดูที่รองเท้า เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าคือคือผมเชียร์นิดนึงเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไม่ได้เชียร์ให้ซื้อรองเท้าแบบห้าสิบคู่อะไรเงี้ย ซื้อรองเท้าคู่ละ สามแสน อะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่าลงทุนดีกว่าซื้อถูกๆมาแล้วก็ใส่สามเดือนทิ้งอะไรเงี้ย ไม่ work แล้วก็ต้องดูแลด้วยนะรองเท้าไม่ใช่ให้มันแบบฝุ่นเคลอะอะไรเงี้ยนะครับ ที่เขาบอกเสื้อสูทต้องต้องตัดเพราะว่ามันจะพอดีตัว แล้วสูทเราใส่ตลอด คือคนญี่ปุ่นเขาใส่สูทกันเยอะนะเมืองเมืองไทยผมก็ไม่แน่ใจนะ เครื่องประดับดูแลหน่อยนะครับ คือ คือเขาบอกแม้กระทั่งว่าถ้าเราเราแต่งตัวไม่เป็นหาคำแนะนำถ้ามีตังก็ไปหาสไตลิสต์ถ้าไม่มีตังก็ลองลองหาคนที่เรารู้จักให้เขาแนะนำเขาพูดไงแม้กระทั่งนี้นะถ้าต้องใส่เสื้อเชิ้ตหรูที่ยับยุยี่สู้ใส่เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตทั่วไปที่เรียดรีดเรียบกริบยังดีกว่าร้อยเท่า อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ง่ายที่สุดนะนี่ไม่ต้องใช้เงินมาก ดึงดูดใจคนอื่นด้วยการดูแลตัวเองบอกแม้กระทั่งความสะอาดเนี่ยช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจครับ คุณไปแบบผมกระเซาะกระเซิง หน้ามอมมือเปื้อนเล็บดำอะไรเงี้ย คือเขาบอกว่าแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆหนวดขนจมูกเล็บฟันริมฝีปากเนี่ยคือคือ take care นิดนึงไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ใช้ cost อะไรมากมายนะผู้ผู้ชายก็ระวังเรื่องขนก็บอกว่าต้องให้ดูสะอาดอะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับ แล้วไอ้พวกนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งมี skincare คือไอ้พวกครีมต่างๆ มันก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับ มันช่วยได้จริงๆผมผมก็เชื่อนะว่าเราบอกแหมอาจารย์ดูคนเปลือกนอกก็ใช่ไงคนส่วนใหญ่เขาดูคนเปลือกนอกกัน ผมรู้สิ่งที่สำคัญกว่ามันคือสิ่งที่อยู่ข้างในแต่มันจะไม่มีโอกาสไปเรียนรู้จนถึงสิ่งที่อยู่ข้างในถ้าเกิดสิ่งที่อยู่ข้างนอกมันดูไม่น่าเรียนรู้อะ ที่เขาบอกว่าอย่าตัดสิน หนังสือด้วยปก ก็ใช่ไงถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าคนตัดสินหนังสือด้วยปกจริงป่ะเขาเลยถึงพูดไงมันนั้นปกหนังสือมันจึงสำคัญมากไง ถ้าเราอยากที่จะให้คนรู้จักความเป็นคนดีของเราเนี่ยคุณต้องทำให้คนเขาอยากรู้จักเพราะคนส่วนใหญ่เขา เขามองรูปลักษณ์ก่อนนะ บทย่อยที่ห้าครับอันนี้อันนี้รีเสิร์ฟไว้เพราะผมไม่ได้เป็นคนที่ทำขนาดนี้กล้ามเป็นตัวพิสูจน์จิตใจที่เข้มแข็งเขาบอกว่านักธุรกิจเก่งๆมักดูแลรูปร่างและเล่นกล้ามเสมอ ไม่รู้จริงไม่จริงนะอันนี้ที่ญี่ปุ่นนะ เขาบอกว่าอ่ะผมผมข้ามกล้ามไปก็ได้ แต่เรื่องสุขภาพสำคัญกินออกกำลังกายนอนควบคุมอาหารทำให้รูปร่างดี คือมีผลไหมเอาเอาตรงๆมีอยู่แล้ว คุณคุณไปดีลกับนักธุรกิจที่แบบว่าไม่ดูดีว่ะกับนักธุรกิจที่แบบ ดูแบบไม่ไหวว่ะคือคือ โอกาสสำเร็จกับคนที่ดูดีมันมีโอกาสมันมีแต้มต่อเฉยเลยอะทั้งๆจริงๆอาจจะมีความสามารถใกล้เคียงกันทุกอย่างเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้นะครับจบพอดีสองตอนนะครับคนชนะทำแล้วแก้คนแพ้มัวแต่คิดไม่ได้ทำนะครับโดยคุณคานางาวะอากิโนริและแปลโดยคุณธีรพาสพาหานิตนะครับก็เป็นหนังสือที่ดีมากเล่มหนึ่งนะครับขอบคุณสำนักพิมพ์บิงโกด้วยที่กรุณาส่งหนังสือเล่มนี้มาให้น่าจะนานพอสมควรแล้วแหละนะครับ ก็ก็เพิ่งมีโอกาสหยิบมาอ่านนะ แต่ว่าก็อ่านแล้วชอบนะครับก็เลยขออนุญาตมารีวิวด้วยนะครับ โอเคนะครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.